สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thunya Craft Studio อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็ยังใช้แก้วพลาสติกปลูกต้นไม้ค่ะ แต่วันนี้เราจะปลูกแบบดินนะคะ โดยที่มีแก้วเสริมอีกใบหนึ่งเจาะรูข้างล่างค่ะ วันนี้เราจะมีเทคนิคเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบรดน้ำต้นไม้บ่อยๆ ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้นะคะ เราจะมีผ้าชิ้นเล็กๆยาวๆ1ชิ้นนะคะ จะตัดจากเสื้อเก่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็มีหินเอาไว้ถ่วงน้ำหนักนิดนึงนะคะ ตกแต่งสวยงามได้ด้วยค่ะ ต้นไม้ที่เราจะมาปลูกในวันนี้นะคะ เป็นต้นเศรษฐีนำโชคค่ะ เป็นต้นไม้มงคลที่คนนิยมนำมาปลูกกันนะคะ ปลูกในแสงแดดรำไรนะคะ ยิ่งแสงตอนเช้าก็จะดีเลยค่ะ แต่ไม่ควรจะโดนแสงแดดจัดๆนะคะ ใบจะไหม้ได้ เริ่มต้นเหมือนเคยค่ะ เอาหินไว้ข้างล่างนะคะ ถ่วงเอาไว้ ใช้ผ้าชิ้นเล็กๆนะคะ สอดลงไปในรู แล้วก็เอาหินยึดไว้ค่ะ ผ้าจะช่วยดูดซับความชื้นจากน้ำที่อยู่ข้างล่างขึ้นมา ทำให้ต้นไม้ไม่ขาดน้ำนะคะ นำต้นไม้ออกจากกระถางนะคะ ถ้าเกิดว่าดินเยอะเกินไปนะคะ เราก็นำดินที่เขาปลูกมาให้ออก เพราะเราจะได้มีช่องว่างสำหรับใส่ดินใหม่หรือใส่ปุ๋ยด้วยค่ะกดดินลงไปสักนิดนึงนะคะ จัดต้นให้ตรงสวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วเราก็รดน้ำต้นไม้นะคะ ล้างทำความสะอาด ในส่วนนี้นะคะก็จะมีดินบางส่วนเล็ดลอดลงไปข้างล่าง น้ำก็จะขุ่นนะคะ ให้นำน้ำไปเททิ้งเปลี่ยนน้ำล้างหินให้สะอาดค่ะ เราก็จะได้น้ำใสดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เอาก้อนหินขนาดเล็กค่ะ มาวางตกแต่งไว้ข้างบนนะคะ เพื่อไม่ให้ ดินมันกระเด็นออกมาเวลารดน้ำค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ต้นไม้ ตกแต่งสวยงามวางบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ หรือวางบนโต๊ะทานข้าว หรือถ้าใครนะคะ มีตุ๊กตาตัวเล็กๆ ก็นำมาตกแต่งได้เหมือนกันค่ะ เพิ่มความน่ารัก มองเมื่อใดก็ดูสดชื่นเมื่อนั้นค่ะ